สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสองตัวบนตรงนะครับเป็นสูตรหลักสิบ หนึ่งสูตรเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ และก็หลักหน่วยสองสูตรเทียบชนมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรแล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้หนึ่งสูตรนะครับ จับคู่กันแล้วก็จะได้หกคู่ชุดนะครับใน ชุดนี้นะครับสองตัวบน แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกศูนย์หกสามนะครับเป็นตัวเลขสามตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่เยอะนะครับก็เลยลงสูตรเดียวนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ที่ลงไว้ คำนวณได้ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออก หกเก้าศูนย์ หลักสิบบนนะครับคือเลขเก้า เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามต่อนะครับสถิติก็ เข้ามาแปดงวดนะครับสูตรนี้ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง หลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปด แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้แปดนะครับ ตัวแรกลบหนึ่งนะครับก็จะเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสอง ได้เก้า หนึ่งมิยอ หก เจ็ด นะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ แปด เจ็ด เก้า นะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ เรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับสองสูตรเทียบชนสถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออกสามเก้าห้า งวดแรกนี้ชนกันสองตัวนะครับ ห้ากับสองเข้ามาที่เลขห้า ชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับออกหกศูนย์สาม ชนกันที่หกกับเก้านะครับ เข้ามาที่เลขหก ชนกันที่เลขแปดกับเลขหนึ่งนะครับออกแปดหนึ่ง ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับออกห้าเก้าแปด ชนกันที่เลขหกกับเลขห้านะครับเข้ามาที่เลขหก ของงวดที่ผ่านมานะครับสองสูตรนี้ถ้ามาชนกันก็จะชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับเข้ามาที่เลขศูนย์ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ สูตร เก่านะครับดูสูตรเก่าก่อนกันนะครับ สูตรเก่างวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับแต่ว่าผลรางวัลที่ออก หกเก้าศูนย์นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์นะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามา เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับ สถิติของสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัว ยังไม่ผิดนะครับงวดแรกที่ลงสิบหกเมษายน แล้วก็สองพฤษภานะครับที่เห็นผลงานนะครับแล้วก็ สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปด หลัก ร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับเลขศูนย์ หลักหน่วยก็เลขศูนย์ บวกกันแล้วได้แปด ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับได้สิบ หนึ่งมิยอ หกเจ็ดนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับหลักหน่วยบนนะครับแปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับที่จะมาเทียบชนนะครับเป็นสูตรใหม่สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกสามเก้าห้า คร่าวๆนะครับงวดแรก ศูนย์บวกศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับตัวแรกลบสามนะครับห้าลบสามเหลือสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับเอาตัวท้าย ทั้งหมดสี่ตัวเหมือนกันนะครับผลรางวัลที่ออกสามเก้าห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า บวกกันแล้วนะครับได้สามศูนย์หกเก้าผลรางวัลที่ออกหกศูนย์สามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม บวกกันแล้วนะครับได้สิบสามนะครับสามศูนย์หกเก้าผลรางวัลที่ออก หกสองหกนะครับ เลขหกเข้ามา วัดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้ยี่สิบห้า ห้าสองแปดหนึ่งนะครับออกสี่แปดหนึ่งตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้ห้าห้าแปด ห้าสองแปดหนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออก ห้าเก้าแปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด บวกกันแล้วได้เก้านะครับ เก้าหกสองห้ากับรางวัลที่ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก ของงวดที่ผ่านมานะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ได้เลขสี่ ลบสามเหลือหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์กับผลรางวัลที่ออก หกเก้าศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ อันนี้เป็นอดีตนะครับเข้ามาเจ็ดงวดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้ ศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้หนึ่ง ลบสาม เหลือแปด แปดบวกหก เป็นสิบสี่ แล้วก็สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับ ทั้งหมด สี่ตัวนะครับหนึ่งแปดสี่เจ็ด หนึ่งมิยอ หกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่างสองสูตรนะครับสูตรเก่ากับสูตรใหม่ ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขแปด เลขสี่ไม่มีมีเลขเจ็ดนะครับชนกันอยู่สองตัว เจ็ดกับแปด ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับและก็เลขแปด หนึ่งมิยอ หกเจ็ดนะครับหลักหน่วยบนนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับหลักสิบนะครับสามตัวนะครับ แปดเจ็ดเก้า หลักหน่วย เจ็ดกับแปด จับคู่ก็จะได้หกคู่ชุดนะครับก็จะมี แปดเจ็ด แปดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ชุดนะครับ จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ แต่ถ้าให้ มองมองไว้นะครับก็หลักสิบก็เล็งไว้ที่เลขแปดนะครับวันนี้ เน้นไปที่เลขคู่นะครับหรือใครชอบเลขคี่ก็ลองดูนะครับชุดนี้จะมีมาหรือไม่นะครับ ส่วนหลักหน่วยก็เล็งไว้ที่เลขเจ็ดนะครับก็จะมีคู่แปด เจ็ดนะครับที่ ส่วนตัวมองไว้นะครับ แปด เจ็ด เจ็ด แปดนะครับก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมชอบ ถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันชอบตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ